ต้องขอคนรูปรอจากอายอย่าไปไว้เห็นแน่ เห็นแล้วอยากให้อกหัก เรารักตั้งแต่แรกเจอ
ธาตุพนมไอพาเดินส้มสาวเล่าอิ่มใจ
ตีกองน้ำลอยลองคนเดียวเดียวหาคนละนำบ่ท่านพัดพอมีไผน้อหัวใจบางอยู่
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับช่องหมอลำ Gossip ค่ะ เปิดโตไปอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับลูกเป็ดน้อยคำหล้าลำละครค่ะพ่อแม่พี่น้องศิลปินนะคะ จากประเทศเพื่อนบ้านสปป.ลาวนะคะ ซึ่งเปิดโตอย่างยิ่งใหญ่ในคณะหมอลำเพชรลำเพลินค่ะพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งมื้อนั้นค่ะน้องคำหล้าของเฮานะคะกลับมาในชุดนะคะที่เป็นเอกลักษณ์ของประเทศสปป.ลาวนะคะนั่นก็คือชุดแม่ญิงลาวเนาะค่ะเนาะสวยงามนะคะ โดยเสื้อผ้าหน้าผมของน้องก็รู้สึกว่านะคะเข้ากับตัวน้องบุคลิกของน้องเป็นอย่างมากนะคะ อันนี้ก็ต้องชื่นชมนะคะ costume ช่างแต่งหน้าที่แต่งให้น้องในมื้อนั้นนะคะ ซึ่งแอดก็ประทับใจหลายๆพ่อแม่พี่น้องนะคะ แฟนคลับ FC หลายๆคนคงจะได้เบิ่งแล้วก็จะได้เห็นคือกันกับแอดเนาะค่ะเนาะ ซึ่งค่ะน้องคำหล้าก็ยังบ่ทิ้งนะคะ ความเป็นวัฒนธรรมนะคะทางประเทศลาวอยู่เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ยังเอามานำเสนอให้เฮาแฟนคลับแฟนเพลงได้เห็นค่ะ โดยมื้อนั้นค่ะน้องคำหล้าลำละครนะคะ เพิ่นได้เลือกเปิดโตนะคะ ใส่เพลงเสียงจากสาวลาวนะคะ เป็นเพลงที่ฮ้องเพลงแรกค่ะ ต่อมานะคะกฐินคืนถิ่นมักบ่าวเมียป๊านะคะ เพลงร้องแก้หลงฮักเมียเขานะคะ ซึ่งแต่ละเพลงที่เลือกมาล้วนเป็นเพลงฮิตเพลงดังนะคะ ที่มาจากฝั่งประเทศสปป.ลาวทั้งสิ้นนะคะ ที่เอามาร้องในมื้อนี้ อันนี้ก็ต้องขอชื่นชมนะคะ ในการคิดเพลงคิดสคริปต์เพลงของน้องคำหล้าในเทื่อนี้นำค่ะ
ดีใจได้รับจดหมายเขียนจากอ้ายและฟังได้เทิงสาว หากกินมาสะตอนกะได ก็คิดใส่มากกะทินบ้านเฮาเอาอย่าสู่เศร้าเด้ออายคนหล่อ ถ้าหากวันใดเมียอายเปลี่ยนใจขอห่างเลิกลา
อ่อนซ่อนเนาะคำลา
โดย
คำปวง
ข้ามดอน
โอ้ย ดอนอยู่ปันใดยังมีข้ามน้ำเขาอยู่
เอา ให้ข้ามน้ำเนเนาะซื้อลูกสาวมวนก็อยากได้น้ำลูกสาวตัวเนาะ
ขอบคุณบ้านฮักเป็ดน้อยกับกาบนะคะและก็ที่ขาดบ่ได้ก็ขอบคุณหมอลำเพชรลำเพลินเนาะบรรดา FC เพิ่นหมอทางหมอลำที่แบบให้โอกาสอีหลาได้มาแสดงและก็มาแต่ทางไกลเนาะ
จ้า บอกยังได้กระตื่นตันใจเนาะล่ะเนาะ
ค่ะและก็ขอบพระคุณหลายๆบ้านฮักริมโขงค่ะพ่อๆแม่ๆเบิดทุกคนทุกคนที่ให้อีหลามาทั้งมาลัยน้ำใจและก็ปี้
หยังปี ปีหยังลูกปีเลขตี
บัตร
ตัวไหนงวดนี้
บ่
อีลาค่ะ
จ้า
และก็ยูทูบเบอร์ทุกๆช่องที่ซอยผลักดันเด้อค่ะ
ค่ะ
ก็ดีใจหลายแม่
ดีใจ
ค่ะ
เว้าบ่ถือกดีใจแห้งตื่นตันใจ
นี่ละค่ะแม่พี่น้องก็คือภาพบรรยากาศนะคะ การเปิดโตนะคะแล้วก็เพลงที่น้องคำหล้าเลือกมาฮ้องในมื้อนั้นเนาะค่ะเนาะ สาวผู้มากความสามารถนะคะ ผู้ตามหาฝันนะคะ หอบฝันนะคะข้ามฝั่งโขงเนาะค่ะแม่พี่น้อง แล้วก็มาสานฝันนะคะ กับคณะหมอลำเพชรลำเพลินนะคะ ผู้ให้โอกาสนะคะน้องคำหล้านะคะลำละครนะคะ ศิลปินนะคะ สาวหมอลำนะคะ จากประเทศเพื่อนบ้านเฮานะคะสปป.ลาวนะคะ ได้ขึ้นมาเฉิดฉายแววนะคะออร่าการเป็นศิลปินนะคะ ในตัวน้องให้เฮาแฟนคลับ FC ได้เห็นเนาะค่ะเนาะในมื้อนั้นก็ถือว่าน้องทำได้ดีค่ะในมุมมองของแอดนะคะ เพราะว่าเป็นเทื่อแรกเนาะค่ะเนาะแต่ค่ะก็ยังมีนะคะ FC บางท่านนะคะที่มาคอมเมนต์ติชมนะคะ อันนี้เฮาก็ต้องรับฟังแล้วก็คิดเห็นเนาะค่ะเนาะความคิดเห็นที่แตกต่างสำหรับFC บางคนอาจสิยังบ่เข้าใจนะคะเนาะเพิ่นก็สิคิดว่าเอ๊ะสำเนียงการฮ้องหรือว่าการออกเสียงบางคำมันคือผิดเพี้ยนคือแปลกไปนะคะ ต่างๆนานานะคะ อันนั้นเราก็ต้องยอมรับนะคะในการติชมของเพิ่นนะคะ เพราะว่า ถ้าเพิ่นบ่มาฟังมาติดตามเพิ่นคงจะติบ่ได้นะคะ อันนี้เราก็ต้องมาชี้แจงเนาะค่ะพี่น้อง ซึ่งก็มีแฟนคลับ FC หลายคนนะคะได้มาบอกเรื่องนี้ว่าสำเนียงการออกเสียงค่ะพี่น้องทางฝั่งซ้ายสปป.ลาวกับคนไทยของเรานะคะ จะมีสำเนียงที่แตกต่างกันอยู่เล็กน้อยเนาะค่ะเนาะอันนี้ที่น้องคำหล้าฮ้องนี่เป็นสำเนียงนะคะทางฝั่ง ประเทศลาวอย่างแท้จริงค่ะเพิ่นมีสำเนียงติดมาเนาะค่ะเนาะดังนั้นเราก็เลยสิบ่คุ้นหูนะคะน้องอาจสิบ่ได้ร้องเพี้ยนคือหลายคนนะคะมาติน้องเนาะค่ะ ซึ่งมีพี่แฟนคลับคนหนึ่งค่ะไว้พี่น้องเพิ่นได้มา คอมเมนต์ให้ความรู้นะคะถึงเรื่องนี้นะคะ เพิ่นบอกว่าพี่น้องนะคะที่ได้ชมคลิปนี้นะคะอย่าได้แปลกใจเลยนะคะว่าคำร้องบางคำบ่ชัดเจนเพิ่นบอกว่านี่คือสำเนียงลาวแท้ๆ ของเขาเลยแหละ เพราะว่าพยัญชนะนะคะของลาวเขาจะน้อยกว่า พยัญชนะไทยเฮานะคะตอเต่าก็บ่มีนะคะก็เลยต้องเอาดอเด็กมาใส่แทนนะคะ เขาร้องมาทั้งเพลงจึงถูก ต้องทั้งหมดนะคะเพราะว่ามันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะสำเนียงนะคะของฝั่งซ้ายเขานะคะอันนี้เพิ่นมาชี้แจงให้ฟังนะคะเนาะ ที่เลียนแบบได้ยากหมอลำฝั่งไทยเฮา ลำคนละแบบกันของลาวเสียงจะออกหวานหวานนุ่มๆรื่นหูคนฟังนะคะคนฟังก็เลย ติดสำเนียงแบบนั้นนะคะ แต่ลองเปิดใจฟังสำเนียงนะคะ คนลาวแท้ๆนะคะ เพิ่นออกสำเนียงนะคะ ที่มันอาจจะบ่คุ้นหู เพราะว่าด้วยพื้นฐานนะคะ ด้วยการออกเสียงพยัญชนะของเขานะคะ มันบ่ได้คือฝั่งไทยของเราค่ะ นี่ล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้อง หลายคนสิว่าน้องร้องเพี้ยนนะคะ ร้องสำเนียงแปลกๆนะคะ นี่ก็คือเพิ่นอธิบายแล้วว่าเป็นสำเนียงของทาง สปป.ลาวนะคะ ของคนลาวแท้ๆนะคะ เพิ่นจะออกสำเนียงแบบนี้เนาะค่ะเนาะ สามตัวแอดว่าม่วนบ่ม่วนค่ะ แอดมักสำเนียงแบบนี้ แล้วก็ถูกใจพี่น้องทางฝั่ง สปป.ลาว เพิ่นก็ถูกใจสำเนียงนี้เนาะค่ะเนาะ แต่จะขอติอีกนิดนึงนะคะ เฮามาร้องใน เป็นศิลปินในประเทศไทยเฮานะคะ ก็ต้องควรที่จะฝึกสำเนียงของไทยในการออกเสียงบางคำเนาะค่ะเนาะ ต้องฝึกแล้วก็เพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ น้องจะได้พัฒนาแล้วก็เปิดกว้างสำหรับแฟนคลับแฟนเพลงนะคะ ก็คือกันกับเฮาศิลปินนะคะ ที่จะไปร้องเพลงเกาหลี เพลงญี่ปุ่น เพลงฝรั่งก็ตามนะคะ เฮาก็ต้องเลียนแบบสำเนียงเขาให้มันชัดเจนเนาะค่ะเนาะ ถามว่าผิดบ่ที่ติดสำเนียงทางฝั่งซ้ายมา บ่ผิดค่ะพ่อแม่พี่น้อง ม่วนนะคะ มันก็เหมาะสำหรับบางเพลง แต่ว่าสำหรับบางเพลงมันก็อาจสิบ่เข้ากันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเราก็ต้องร้องเพลงได้หลากหลายแนวเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ขอฝากนะคะ น้องคำหล้าให้ไปฝึกฝนพัฒนาอีกค่ะ สำหรับบางคอมเมนต์ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นบอกว่าน้องเสียงสั่นนะคะ เสียงประหม่านะคะ ออกเสียงชัดแน่บ่ชัดแน่นะคะ ร้องคือเมื่อยๆนะคะ อันนี้แอดเข้าใจเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าการที่น้องคำหล้านะคะ ได้ขึ้นมาบนเวที แล้วก็มาจับไมค์ร้องเพลงกับเพชรลำเพลิน เทื่อนี้ถือว่าเป็นเทื่อแรกนะคะ มันเป็นเรื่องธรรมดาพ่อแม่พี่น้อง ต้องมีความรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ประหม่านะคะ ในการออกเสียงนะคะ ซึ่งถือว่านะคะ น้องก็เฮ็ดได้ดีเลยทีเดียวสำหรับประสบการณ์เทื่อแรกนะคะ เพราะว่าน้องก็เคยเล่ามาแล้วว่าน้องบ่เคยมีประสบการณ์ในการร้องกับหมอลำวงใหญ่มาก่อนเลยนะคะ ร้องได้กับอิเล็กโทนหน่อยๆนะคะ ซึ่งมื้อนั้นเพิ่นมีดนตรีสด เล่นสดนะคะ เครื่องเสียงอีกนะคะ ซึ่งมันก็หลายองค์ประกอบ ไฟฉาก แสงสีเสียงอีกนะคะ มันก็เลยเฮ็ดเพิ่มความตื่นเต้นเข้าไปอีกนะคะ แล้วก็มีคนจับจ้อง มีไลฟ์สด มีหลายสิ่งประกอบกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง มันก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นประหม่าแล้วก็ตื่นเต้น อันนี้แอดเข้าใจได้ค่ะ แต่ว่านะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จะหายได้ก็ต้องฝึกฝน แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าประสบการณ์ชั่วโมงบินนะคะ ในการจับไมค์ร้องเพลงบนเวทีดู๋ๆค่ะ แต่ส่วนมากแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องเสียงตอบรับของแฟนคลับ FC ส่วนหลายก็จะชมนะคะน้องคำหล้านะคะว่าสง่างามนะคะ ฮ้องเพลงเป็นเอกลักษณ์นะคะ เสียงหวานนะคะ ชื่นชมนะคะในตัวน้องคำหล้านะคะหลายพ่อแม่พี่น้องส่วนมากจะชมซะส่วนใหญ่นะคะก็จะมีส่วนน้อยนะคะที่ติเรื่องสำเนียงเรื่องความตื่นเต้นของน้องนะคะแต่เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สามารถฝึกฝนได้เนาะค่ะเนาะแอดก็ชื่นชมนะคะแล้วก็ดีใจกับน้องคำหล้าเนาะค่ะเนาะเห็นแล้วก็ปลาบปลื้มนำเพิ่นค่ะ แต่สิ่งที่ดีใจที่สุดสำหรับแอดนะคะคือได้เห็นเพิ่นนะคะได้ยืนเคียงข้างกับราชินีลำเพลินในประเทศไทยนะคะนั่นก็คือแม่พรอภิรดีนะคะเพิ่นยืนเคียงกันพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแล้วเป็นภาพที่แอดอยากเห็นนะคะมันสวยงามนะคะซึ่งนะคะความฝันของน้องคำหล้านะคะที่อยากเป็นศิลปินนะคะอยากเป็นหมอลำนี่ มันเป็นจริงแล้วแอดได้เห็นแล้วนะคะเพิ่นยืนอยู่ตรงนั้นนะคะซึ่ง มันสวยงามเป็นภาพที่สง่างามนะคะซึ่งไผหลายๆคนบ่มีโอกาสพ่อแม่พี่น้องเว้าตรงๆเลยว่า น้อยคนนะคะที่จะมีโอกาสแบบคือน้องคำหล้าเนาะค่ะเนาะยืนข้างๆแม่พรอภิรดีนะคะราชินีลำเพลินนะคะซึ่ง อีแม่พรเฮานี่เนาะ เพิ่นเข้าวงการหมอลำมาตั้งแต่อายุ 12-13 ปีพ่อแม่พี่น้อง ทำนองที่เพิ่นร้องแรกๆเลยก็คือลำเพลินค่ะ จนมาฮอดปัจจุบันนี้นะคะดังนั้นอีแม่พรอภิรดีของเฮาก็ถือว่าเป็นบรมครูทางด้านหมอลำนะคะโดยเฉพาะลำเพลินนะคะก็ต้องยกให้นะคะแม่พรของเฮาคือที่หนึ่งเลยก็ว่าได้ค่ะ ดังนั้นแล้วค่ะน้องคำหล้าลำละครของเฮาได้มาอยู่กับแม่พรก็ถือว่าเป็นความโชคดีค่ะจะได้ร่ำเรียนนะคะกับ พ่อครูแม่ครูนะคะที่เพิ่นเก่งมีความสามารถเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ต้องขอชื่นชมและก็แสดงความยินดีกับ น้องคำหล้าลำละครนำค่ะ
ต้องขอคนรูปรอจากอายอย่าไปไว้เห็นแล้วเห็นแล้วอยากให้อกหัก เรารักตั้งแต่แรกเจอหากความขอจกจะเถื่อมีไว้แล้วไปเถอะบ่ดำเอาบ่ละเอาบ่ละไอเอาได้ละบ่สาวบ่ลำจะได้ไอ้บ่ว่าดำจะได้ไอ้บ่ว่าดำออกสาวหมอลำเราต้อยตำไปเกินมันพอกระเทินนอสาวหมอลำ ตีกองน้ำลอยลองคนเดียวเดียวหาคนแล้วนำบ่ท่านพัดพอมีไผนอหัวใจบางอยู่มีไผนอหัวใจบางอยู่บ่มีคือจังนอกมาลอยลงคือกัน กับผลงาน ไม่รักอย่ามองไม่รักอย่ามอง
นี่ละค่ะพี่น้องก็คือความประทับใจทั้งเบิดนะคะ ของมื้อเปิดโตนะคะน้องเป็ดน้อยคำหล้าลำละครนะคะ ศิลปินผู้มากความสามารถนะคะ ที่มีฝันอยากเป็นศิลปินนะคะ ในวงการหมอลำของบ้านเฮาค่ะก็ฝากติดตามนะคะ ผลงานของหมอลำเพชรลำเพลินแล้วก็น้องคำหล้าลำละครไว้นำเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ค่ะพี่น้องแอดก็มีเรื่องราวมาฝากให้พี่น้องได้ฟังเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนค่ะก็อย่าลืมกดติดตามช่องหมอลำ Gossip ไว้นำสำหรับคลิปนี้แอดต้องไปแล้ว ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ